สวัสดีครับ เลขดับหวยเด็ดครับผม ผลออกมาวันที่หนึ่งนะครับ วันนี้มิถุนา ผลไม่ตามเป้านะครับ ก็มีส่วนใกล้เคียงครับผม นี่ครับ ออก แปดสามหนึ่งห้าหกเจ็ดล่างสองสี่ครับผม มาดูส่วนที่เราสรุปไว้นะครับ เราสรุปไว้ สิบบนเราเข้านะครับสิบบน เอ้ยสิบล่างครับ ขอโทษครับ สิบล่าง สิบล่างเข้าครับ แต่ หลักหน่วยเราปิวครับ หลักหน่วยเราปิว สูตรดับล่างทุกหลักเรา เอาไม่อยู่ สี่เอาไม่อยู่ครับ วันหน้าน่าจะน่าจะอยู่ครับ สี่เอาไม่อยู่หลุดมาครับ หลุดมา และเป็นหวยอันด้วย หลุดมาตรงนี้น่าจะเพิ่มเป็น ไม่เป็นไรครับผม เพราะว่าเป็น อย่างที่ว่านะครับ หวยมัน ออกหวยอันนะครับ อายุอายุท่านนะครับ ทั้งบนทั้งล่างเลยครับอายุท่านสองท่านนะครับ ก็ เนี่ยครับอายุ อายุท่านนะครับสองท่าน สองพระองค์เลย นะครับเราก็มาดู มาดูครับนี่ ดูที่ออกวันจันทร์ วันจันทร์ มีเจ็ด มีเจ็ด เจ็ดมา ตรงวันที่หนึ่ง สี่ครับ มีสี่มา ทีนี้โอ้โหเนี่ยครับ เดี๋ยวคราวหน้าผมจะจะแยกแยกส่วนของไทยรัฐเดลินิวส์บางกอกเนี่ยเป็นเป็นส่วนของ เลขของเขาเอง นะครับลืม ลืมวิเคราะห์ในส่วนที่ ชุดนี้เขาตรงกันนะครับเรามาวิเคราะห์ของเรา ว่ามันตรงกับของเรานะครับ ก็พลาดไปอันนี้คือ อืมเนี่ยครับ ไทยรัฐเข้าเลย ทั้งบนทั้งล่างครับ แล้วก็ เดลินิวด้วยครับ บนทั้งล่างเลยครับ Daily New บางของ Today ไม่เข้านะครับแต่กำลังวันเข้า อันนี้เข้าแน่นอนครับ พวก ถ้าออกวันจันทร์ภายในสามตัวนี้จะมาตัวหนึ่งตรงกับวันที่หนึ่งหรือสิบหกเนี่ยจะมาตัวหนึ่งมาจริงๆด้วยครับ แต่เราไม่รู้จับไม่ถูก นะครับ ก็ เอ่อเดี๋ยว แนวทางของเรามัน มันใกล้เคียงก็คือตัวนี้ครับ สองสามล่างครับ ผาดเป้า อีกสูตรหนึ่ง เนี่ย อืมอ๋อผมลืมเนี่ยครับ ตัวใหม่ครับ ก็คือวันที่สิบหกมิถุนายนเนี่ยครับก็คือเขียนไว้ก่อน ในกลุ่มนี้จะจะมี จะมีโอกาสแต่มันเยอะครับเรา เราตัดไม่ถูกด้วย นะครับ ก็ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะเอา ดับล่างทุก ทุกหลักนะครับลงก่อนนะครับ คือดับล่างทุกหลักเนี่ย ดับล่างทุกหลัก เนี่ยครับ เปอร์เซ็นต์ที่ที่ดับจริงๆให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ดับจริงๆครับแต่ แต่งวดนี้ สีเอาไม่อยู่ สีมาครับ สีมา อืม เออเออก็ขอโทษขออภัยครับทุกท่าน ก็ ขอบคุณที่ ยัง ติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็ติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ ในทำ คลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว คลิปหน้าผม จะลงล่างดับทุกหลักนะครับ อันนี้ชัวร์ครับ ก็คลิปนี้มีเท่านี้ครับเดี๋ยว ไป คำนวณสูตรก่อนนะครับดับล่างทุกหลักเดี๋ยว ก็ ผิดหวังกันเล็กน้อยครับผม ขอบคุณมากครับ